สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกัน แล้วก็การกดแชร์และทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นพลังงานดีๆ ส่งกำลังใจดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับไว้เป็นอะไรที่ฟังแล้วมีความสุขสนุกสนานนะคะ เราต้องยืนสวยนะคะ ยืนหนึ่งในพื้นที่ของเรานะคะ ดูแลตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จพัฒนาเรียนรู้นู่นนี่นั่น เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เพื่อที่เราจะได้ happy แล้วก็มีความสุข กับตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ เราก็ move on เพราะรักแท้จริงๆ เขารอคุณอยู่เช่นกัน แล้วรอคุณอยู่นานแล้วนะคะ topic ของเราวันนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะคะ 1 2 3 น้องปุกปุยค่ะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องปุกปุยที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ น้องปุกปุยที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรา ความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความชัดเจนที่ กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ 1 ค่ะ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้เป็นอย่างไร The Moon นะคะ เป็น The Moon ที่มีแสงสว่างมากๆเลยนะคะ The Moon มีความอึดอัดภายในใจแต่มันจะมีแสงสว่าง มีทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะกระจ่างขึ้นนะคะ The Moon ดูซิได้อะไรอีก The Hangman มันเป็นการรอคอยนะคะ มันเป็นความรู้สึกอึดอัด เป็นการรอคอยที่ใช้เวลาจริงๆนะคะ การนิ่ง การอึดอัด ในใจนะคะ จากใครบางคนระหว่างคุณกับเขา ตัวตนของเขา King of Wands ราชาไม้เท้าผู้ซึ่งเป็นธาตุไฟ คนคนนี้เขารู้สึก คุณกับเขามีเรื่องราวที่ ยังเคลียร์ไม่ได้ ยังไม่ได้ตกลงกันว่าจะเป็นไปอย่างไร เขาคนนี้มีความอึดอัดเหมือนกันค่ะ ที่ นิ่งเงียบต่างมีความอึดอัดภายในจิตใจด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขาเป็นราชาไม้เท้าผู้ซึ่งเป็นคนที่ มีความอีโก้สูง มีความ proud มีความเข้มแข็ง มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องรับผิดชอบ หรือเป็นคนมอง เขาเป็นคนมีเสน่ห์ friendly ดูดีมีเสน่ห์ มองการไกล ทำอะไรมีการวางแผนคิดวางแผนไปไกลนะคะ แล้วก็มี การคาดการสิ่งใดไว้ก็จะเป็นไปตามนั้น เขาเก่งฉลาด มีความรู้มีความสามารถ ทำงานเก่งนะคะ ทำงานเยอะด้วย อาจจะเป็นคนบ้างานด้วยนะคะ ราชาไม้เท้าธาตุไฟนะคะ เป็นการถอยออกไปคนละก้าว เป็นการนิ่งเงียบกันออกไป หรือคุณเดินจากเข้ามาแบบเงียบๆนะคะ โดยมีความรู้สึกอึดอัดอยู่ภายในใจ 7 เหรียญ เป็น 7 เหรียญแห่งความสุข ความปลดปล่อย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะกระจ่างขึ้นนะคะ รอคอยการเวลาที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณ หรือว่าพูดคุยการติดต่อสื่อสารจากคุณนั่นเองนะคะ เขาจะทำยังไงนะ ระยะเวลาในการทิ้งห่างออกไป ที่เขาต้องการคืออะไร ความชัดเจนจะเป็นอย่างไร มาดูซิ 9 เหรียญ ตัวตนของคุณควรเป็น 9 เหรียญค่ะ คุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ มีความสุขได้ตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มั่งคั่งในตัวเอง สามารถ support ดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่สวยดูดีมีเสน่ห์เซ็กซี่นะคะ แล้วก็มี sense สัมผัสที่ดีด้วย ตัวตนของคุณเป็นคนร่าเริง และเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองนะคะ เขาอยากที่จะ เข้ามา พูดคุยกับคุณนะ ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะ 8 เหรียญ เขายังคงส่องยังคงมองคุณเหมือนเดิมค่ะนะคะ เขายังคงส่องยังคงมองยังคงเหมือนกับคุณเหมือนเดิม เททูนะคะ <laughs> เป็น8เหรียญที่ ดูนิ่งๆ ดูเงียบๆนะคะ ดูแบบว่าเฉยๆ แต่ มีความส่องคุณแน่นอนนะคะ ส่องแล้วดูคุณอยู่ไกลๆนะคะ และเหมือนกับว่า เหมือนกับมันเป็นความรู้สึกยังคงเหมือนเดิม อยู่อะไรที่เดิม นิ่งๆเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไร เกิดขึ้นเลยนะคะ แต่เขายังคงรู้สึกมั่นคง แล้วก็รอคุณเหมือนเดิม มันมีความรู้สึกอึดอัดภายในจิตใจนะคะ เหมือนกับว่าคอยแอบส่องแอบมอง คอยหวง คอยคิดถึงคุณอยู่ไกลๆนะตรงนี้นะคะ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นอย่างไรคะ มาดูซิ 1 เหรียญ 1เหรียญค่ะ เขาอยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมีคุณกับเขาเป็นคู่เคียงข้างซึ่งกันและกัน นะคะ เหมือนกับว่า เป็นครอบครัวมีความสุขการกำเนิดเกิดใหม่ การขอโทษ การขอโอกาส การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ การ offer การเข้ามาดูแลคุณนะคะ การเข้ามาเป็นผู้ให้ เรามาดูซิว่าได้อะไรอีกนะ King of Pentacles ตัวตนของเขาธาตุดินนะคะ ทั้งธาตุดินธาตุไฟ เขามีความมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ เขามั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเองมีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แต่มีความมั่นคงสูง มีความเป็นผู้นำระดับผู้นำบริหาร ระดับผู้บริหารระดับ CEO ได้ นะคะ ธาตุดินถึงเขาไม่ได้มีมั่งคั่งขนาดนั้นนะคะ แต่เขาสามารถดูแล support คุณได้ทุกอย่างนะ เขามองความสัมพันธ์แบบชัดเจนค่อยเป็นค่อยไป step by step ค่ะ แล้วก็ไม่รีบ เขามีความรู้สึกว่าอะไรที่มันต้องเคลียร์ต้องสะสางเนี่ย เขาจะ จัดการให้ได้สิ่งนั้นก่อนนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ step by step เป็นคนที่เขาต้องการเข้ามาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เข้ามาชัดเจน เข้ามาเคลียร์ เข้ามา offer แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปทางที่ดีนะคะ มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีความอึดอัดความไม่สบายใจความทิ้งระยะห่างไปอะไรก็ตามนะคะ อาจจะเป็นการด้วยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องนิ่งกันออกไป เป็นการรอคอยที่จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เข้ามาเริ่มต้นในเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาอยากเข้ามา ขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณการ offer การดูแลอะไรซึ่งกันและกันนะคะ ให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ1เหรียญเป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วก็ตัวตนของเขามีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว ทั้งธาตุดินทั้งธาตุ ไฟนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นราชาเหรียญนะคะ เขามีความมั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง ถึงเขาไม่ได้มีทุกอย่างเขาสามารถดูแลคุณได้ แล้วเขาเป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆแต่มีความมั่นคงอะค่ะ พูดว่ารักก็รัก เป็นคนดื้อเงียบเหมือนกัน แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ ต้องมาเจอกันนะ มานั่งคุยกันแบบตัวต่อตัว หรือว่าความสัมพันธ์จะ take time อะไร จะต้องแบบว่า ให้รู้เห็นตัวตนกันจริงๆ ว่าคุณเป็นยังไง ว่าเขาเป็นยังไง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วยิ่งเป็นราชาไม้เท้า เป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานเก่งนะคะ ด้วยแล้วมีการบริหารการจัดการการคิดอะไรไปไกลอย่างมากมาย เหมือนกับว่าเขามีความอึดอัดภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลต้องจัดการนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นยังไงนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาขอโอกาสขอพัฒนาความสัมพันธ์การ offer การดูแลคุณนั่นเองค่ะ อยากทำให้เรื่องราวระหว่างคุณเขามันเดินหน้าต่อได้นะ คนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นอย่างไร เรามาดูซิ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ของคนกองที่ 2 เป็นอย่างไรคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 2 <laughs> ออกมาแล้วนะคะทุกคน ออกมาแล้วนะคะ ได้ออกมาเหมือนกับคนกองที่ 1 เลยนะ 8 เหรียญ 9 เหรียญ แล้วก็ King of Pentacles ธาตุดินค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ เป็นความรู้สึกของ การส่องดูคุณอยู่ไกลๆ ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม คุณเป็น9เหรียญ เขาเป็นราชาเหรียญผู้ธาตุดิน มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ คนคนนี้ รักเดียวใจเดียว แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงนะคะ นิ่งๆ เงียบๆ ดื้อเงียบ ไม่หือไม่อืออะไร มองความสัมพันธ์แบบ ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป step by step รักธรรมชาตินะคะ รักทะเล เป็นคนนิ่งๆ ชิลๆ สบายๆ แต่มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาสามารถ support ดูแลคุณได้ ตัวตนของคุณก็เป็น9เหรียญ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างเหมือนกัน เป็นคนที่มั่งคั่งในตัวเองเหมือนกัน คุณต้องการการแต่งงาน การมีครอบครัว การสร้างครอบครัว เพราะคุณขาดแค่1เหรียญเท่านั้น คุณเป็นคนที่ดูดี เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์มาก เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมค่ะ ยังคง ส่องคุณอยู่ ดูคุณอยู่ไกลๆ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ อัศวินเหรียญ คือเป็นความรู้สึกของเขายังทำงานอยู่เหมือนเดิม ยังคงอยู่ที่เดิม นิ่งๆเหมือนเดิม แต่เขายังคงมั่นคง เป็นคนที่ทำงานหนัก ทำงานเยอะนะคะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ friendly อาจจะ สูงล่ำดูดีมากๆเลยนะคะ10ดาบมันเจ็บปวดและเสียใจนะคะ กับสิ่งอะไรที่มันแบกรับไว้ หรืออะไรที่ยัง take action ไม่ได้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญเหมือนกัน คุณมั่งคั่งเหมือนกันนะคะ คุณมั่งคั่งแล้วคุณก็ อ๋อ ไม่ใช่สิ คุณเป็นราชินีถ้วยธาตุน้ำนะคะ เป็นคนอบอุ่นแล้วก็จิตใจดีนะคะ เป็นคน มีความสุขกับตัวเอง รักธรรมชาตินะคะ รักทะเล แล้วก็เป็นคนอ่อนโยน อ่อนไหว เป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกันนะคะ ตัวตนของคุณนะ แต่ว่าในหนึ่งก็เป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง คุณมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ เขาอยากที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน คุณอาจจะตัดจบจากเขามาหรือเปล่า Queen of Wands นะคะ ตัวตนของคุณธาตุไฟธาตุน้ำ เขาเป็นธาตุดินนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ สามดาบ มันเป็นความเสียใจนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีอุปสรรคที่เกิดขึ้น เขาอยากที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามดั่งใจหวัง คุณเป็นราชินีไม้เท้า คุณเป็นคนที่ธาตุไฟก็ได้ ธาตุน้ำก็ได้ หรือธาตุดินสลับตัวตนนะคะ มี3ธาตุนะที่เห็นนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่งมากๆ พึ่งพาตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองทำงานเก่งทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้นำ มีความคิดต่าง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนรักความยุติธรรมมากๆด้วย คุณเป็นคนเก่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จิตใจดีแล้วก็น่ารักด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันกระจ่างมันเคลียร์ในใจ เขารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันยังทิ่มแทงหัวใจเขาอยู่ เรื่องราวแล้วก็ปัญหาระหว่างคุณกับเขานั่นเอง เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม เขาอยากให้ความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันช้าๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะ step by step ถึงแม้มันจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไร ก็อยากที่จะทำให้มันจบลงด้วยดีนะคะ เหมือนกับว่าให้มัน happy ending 10 ดาบ คุณอาจจะตัดจบจากเขามาและนิ่งจากเขามาก็ได้นะคะ 3 ดาบ คุณกับเขาอาจจะมีอดีตรักที่เจ็บปวดมาเหมือนกันมาก่อนก็ได้นะ อุปสรรคระหว่างคุณกับเขามันช่างยาวนานเหลือเกินนะคะ ธาตุดิน เหมือนกับว่าราชินีเหรียญนะคะ คุณมั่งคั่งกับตัวเองมากๆเลยนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้สึกว่าไม่ได้สนใจเขาเลยก็ได้นะคะ 3 เหรียญ เขาอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาก็ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือวางแผนเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขานะ เพราะว่าเป็น3เหรียญนะคะ การปรึกษาหารือวางแผนแล้วก็แพลนในเรื่องของอนาคตด้วยกัน มันมีความรู้สึกว่าคุณกับเขา ห่างกันไป นิ่งกันไป มีปัญหากัน แล้วก็มีอุปสรรคกันเกิดขึ้น มันทำให้เขารู้สึกว่ารอคอยคุณอย่างอยู่ที่เดิมๆ นิ่งๆ เหมือนเดิม นะคะ อัศวินเหรียญ 10 ดาบ ความรู้สึกที่มันยังเจ็บ มันยังเสียใจ หรือว่ามันอะไรที่แบบมันยังปักอยู่ในจิตใจที่มันยังทำอะไรไม่ได้ ทำให้ได้เฝ้าแต่คิดถึงแต่คุณนะคะ แล้วก็เรื่องอะไรที่มันยังไม่เคลียร์นั้น เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณนั่นเอง ปรึกษาหารือกับคุณ พูดคุยกับคุณนะคะ ได้เข้ามาพบเจอกับคุณ ให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเดินหน้าต่อได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ นะคะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าคุณกับเขาดื้อเงียบทั้งคู่นะคะ ดื้อเงียบทั้งคู่ แล้วคุณกับเขาก็มี passion ของ อาจจะต่างคนต่างนิ่งไป ต่างคนต่างเงียบไป หรือว่าคุณนิ่งตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ มันทำให้รู้สึกว่า ถ้าเขาจะเข้าหาคุณเนี่ย เขาจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความทิ้งระยะห่างเพื่อรอคอยโอกาส ที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นเองค่ะ 3เหรียญนะ นั่นคือการปรึกษาหารือและพูดคุยอนาคตระหว่างคุณกับเขาว่ามันจะเป็นไปยังไง มันจะเป็นไปได้ต่อหรือเปล่า นะคะ เพราะใจเขาก็ยังรู้สึกว่า ยังคงรู้สึก กับคุณเหมือนเดิมนะคะ คนกองที่2นะ มันเป็นความ เศร้าเหมือนกันนะคะ เป็นความเศร้า ความเจ็บเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน เหมือนเป็นการรอคอยนานเหลือเกิน แล้วคุณก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวใจเขา นะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะ พูดคุยแล้วก็กับคุณนี่แหละค่ะนะคะ เป็นอะไรที่ ต้องขอความคิดเห็นแล้วก็การตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่2นะคะ ไพ่ออกมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ความรู้สึกหรือความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เป็นอย่างไรคะ3เหรียญ คุณจะได้ปรึกษาหารือพูดคุยกัน แล้วก็ plan กันในเรื่องของการวางแผนอนาคตด้วยกันนะคะ เหมือนกับว่าจะได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาก็ได้ 3เหรียญคือการวางแผนพูดคุยปรึกษาหารือกันนะคะ ในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นไปอย่างไร เด็กถือดาบเขารอคอยคุณค่ะ เขาส่องคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เขาส่องคุณอยู่แน่นอนว่า เอ๊ะ คุณจะเป็นยังไงนะ คุณจะโอเคไหม ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณไปไหนไหม วันนี้คุณโพสอะไรหรือเปล่านะคะ อะไรแบบนี้นะ เขารอคอยคุณค่ะ รอคอยและเฝ้าดูคุณอยู่ ส่องคุณอยู่ด้วยนะคะ ต้องการที่จะ พูดคุยกับคุณ ติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ The Emperor ผู้เป็น The Emperor ผู้นี้ค่ะ คนที่มีอายุมากกว่าคุณมากก็ได้ หรือคนอายุน้อยกว่าคุณ เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ มีความเป็นผู้นำค่ะ The Emperor นิ่งๆเงียบๆ และก็มีความขี้หึงขี้หวงอยู่แล้ว เขาต้องส่องคุณแน่เลยนะคะ ขี้หึงขี้หวง พูดเยอะ ดูดีมีอำนาจ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ในตัวตนของตัวเอง อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไป ถึงไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาสามารถ support ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ คนคนนี้ แล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานด้วย ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณแสดงว่าเขาพร้อมแต่งงานแล้ว อาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้นะคะ The Emperor ผู้นี้นะ ดูสิ มีความรู้สึกว่า เขาต้องการจะเข้ามาเคลียร์หัวใจกับคุณนะคะ เข้ามาพูดคุยกับคุณ แล้วก็วางแผนปรึกษาหารือ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ The Chariot เท่มากนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเท่ๆนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ ดู friendly ดูอบอุ่น เป็นคนทางไกลจากคุณนะ ทางไกล The Chariot ต่างชาติ ต่างภาษาก็ได้นะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ เขาชอบคุณ เขาอยากจีบคุณ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะลองมาคุยกันซิ เราลองมาคุย ลองมาเคลียร์กันซิว่าเราจะสามารถ มีวางแผน plan อนาคตร่วมกันได้ไหม เราจะขยับ step ของเราเป็นไปอย่างไร นะคะ 4 ดาบ แน่นอนเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้คนเดียว เขาได้แต่ รอคอยแล้วก็ได้แต่นิ่ง แล้วก็เฝ้าดูนะคะ เฝ้าเก็บรายละเอียดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าเฝ้ากำลังคิดทบทวนเรื่องราวสิ่งต่างๆ 10 เหรียญนะคะ โอ้โห เป็น 10 เหรียญที่ เป็น 10 ถ้วย ขออภัยค่ะ 10 ถ้วยการแต่งงาน การสร้างครอบครัว ไพ่สวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ เมื่อสักครู่คือกองที่2คือไพ่ไม่ยอมออกนะคะ แต่ว่าเปิดเยอะเหมือนกัน แต่ว่า กองที่3คือไพ่6ใบนะคะ จบเลยทีเดียว เพราะว่า เป็นความรู้สึกของ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ เข้ามาได้พูดคุยกับคุณ ปรึกษาหารือวางแผนอนาคตระหว่างคุณกับเขาในการสร้างครอบครัว การแต่งงานนะคะ 10 เหรียญ เขาอยากแต่งงานค่ะ อาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเขามีความหวังเหลือเกินว่าจะได้คุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ ได้คุณมาเป็นคู่ครองนะคะ เราจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยกันเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการซุ่มๆนะคะ อารมณ์แบบซุ่มๆ แล้วก็นิ่งๆเงียบๆวางแผนนะคะ นิ่งๆเงียบๆวางแผนอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่าง ซุ่มดูคุณซิคุณคิดยังไง ซุ่มดูคุณซิจะเอายังไงดีนะนะคะ แอบดูคุณอยู่ไกลๆ เพราะฉะนั้น แน่นอนตัวตน The Emperor นะคะ เขาเป็นคนที่แล้วเป็นสามเหรียญด้วย เหมือนกับเป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่แล้ว ขี้หึงขี้หวงอยู่แล้ว ทำอะไรเขาก็จะทำมันตรงๆ นิ่งๆ แต่ตรงๆนะคะ พูดอะไรก็ทำอย่างนั้น บางทีอาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่ถ้าอยู่ด้วยกันกับคุณนะเขาโรแมนติกแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเขาอยากเข้ามาเดินทางพบเจอกับคุณนะคะ แล้วก็ปรึกษาหารือกับคุณพูดคุยกันนะคะ เคลียร์ปัญหาหัวใจกัน แล้วก็ plan ในเรื่องของการสร้างครอบครัวกัน เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ ดูสิ เห็นไหมคะ10ถ้วย การเข้าประตูวิวาห์ การเข้าโบสถ์ การแต่งงานนะคะ ต่างชาติ The Chariot หรือเปล่านะคะ ทางไกลแดนไกลของคุณ The Emperor ผู้นี้นะคะ สวยงามจังเลยนะคะ การสร้างครอบครัวขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ชัดเจนเรื่องราวความสัมพันธ์กันสักที แล้วก็ได้แต่งงานกันสักทีนะคะ ถ้าได้แต่งงานนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ คนกองที่ 3 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เป็นอย่างไร ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมฟังไว้เป็นอะไรดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ ไปแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ